สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับของ การใช้สูตรประเมินมูลค่าหุ้น ที่แท้จริงอย่างได้ผลนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นสูตรของใครนะครับของอาจารย์ท่านไหนก็แล้วแต่ ถ้าจะได้ผลนั้นนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด Subscribe ติดตามแล้วก็เพจแอปสีฟ้านะครับ ปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวได้นะครับ วันนี้เรามา พิจารณากันเลยนะครับว่าสูตรที่ผมได้นำเสนอไปใน episode ที่ สี่สิบเอ็ด ก็คือสูตรสำเร็จของคุณเบนจามินเกรแฮมซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์อีกทีหนึ่งนะครับเป็นปรมาจารย์ด้านการลงทุนเป็นบิดาแห่งการลงทุนหุ้นคุณค่าหุ้นเติบโตนะครับในสายนี้นะครับสายปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะสูตรนะครับการประเมินมูลค่าหุ้นที่แท้จริงนั้นทำไมมันมีตัวเลขเยอะแยะมากมายนะครับสูตรโน้นใช้ตัวเลขนี้สูตรนี้ใช้ตัวเลขนี้เราจะใช้ตัวไหนดีนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าสูตรไหนใช้ได้ผลเนี่ย เราก็ใช้สูตรนั้นแต่ปัญหาคือเราจะใช้สูตรไหนนะครับแล้วเคล็ดลับในการใช้แต่ละสูตรนั้นควรเป็นอย่างไรวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับเคล็ดลับของการใช้สูตรการประเมินมูลค่าหุ้นที่แท้จริงของคุณเบนจามินเกรแฮมนะครับก็คือ intrinsic value มูลค่าที่แท้จริงเท่ากับ แปดจุดห้า บวก สอง จี คูณด้วย อี พี เอส นะครับจะได้ราคาหุ้น ที่เรานะครับเหมาะสมที่จะเข้าซื้อแต่ถ้าใครซื้อได้ต่ำกว่าราคาที่เราประเมินไปนะครับก็ถือว่ามี เอ็ม โอ เอส ก็คือ Margin of Safety ก็คือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับใช้ได้ดีทีเดียวนะครับสูตรนี้ แต่เคล็ดลับเนี่ยที่จะนำมาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เราก็ จะมาดูว่าเอ๊ะนะครับสูตรนี้เมื่อเขาว่าอย่างนั้นแล้วมันมีผลเป็นอย่างไรใน episode ที่ สี่สิบเอ็ดนะผมได้นำเสนอสูตรสำเร็จของคุณเบนจามินเกรแฮมไปแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปดูแล้วก็อ่านใต้คลิปนะครับซึ่งผมนะครับนำข้อความไปแปะไว้ด้วยนะครับแล้วก็ผมนะครับนำเสนอผลลัพธ์ใน episode ที่ หกสิบห้า ก็เลยวันนี้ก็เลยมาเปิดเผยเคล็ดลับใน episode นี้ต่อนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า หุ้นที่เราจะประเมินนั้นนะนะครับ แล้วมันผลลัพธ์เป็นยังไง อย่างดูตัวอย่างง่ายๆครับนะครับทิปเนี่ยเขาขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปวันที่ สอง พฤษภาที่ผ่านมา วันที่ผมวิเคราะห์หุ้นนี้ด้วยสูตรของคุณเบนจามินเกรแฮมก็คือวันที่ เก้า เมษายนนะครับ วันที่ เก้า เมษายนวันที่ สอง พฤษภาคมเขาขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปนะครับ วันที่ผมวิเคราะห์เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ขึ้นไปสูงสุดวันที่ สามสิบ นะครับ เมษาที่ผ่านมาอยู่ที่ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็พอปันผลปุ๊บราคาก็ได้หลุดลงมาอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือบริษัทที่นะครับเติบโต เต็มที่ละหรืออิ่มตัวละนะครับ ก็คือเน้นรับปันผลนะครับ รายได้กำไรนะครับ การจ่ายปันผลอยู่ในระดับที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีโดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับราคาที่เราเข้าซื้อ ถ้าเราเข้าซื้อที่ สามสิบสาม บาทนะครับ ปันผลจ่ายก็อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ยี่สิบแปด บาทอย่างเงี้ย นะครับ ปันผลก็อยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้ว เรานะครับสามารถที่จะใช้สูตรนี้กับบริษัทที่ไม่เติบโตนะครับ หรือว่าอิ่มตัวแล้วนะครับ แล้วต่อมาก็คือเราสามารถที่จะใช้ได้ผลกับบริษัทที่โตระดับทั่วๆไปคือ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ วันนั้นผมได้ยกตัวอย่างแท็กนะครับ วันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาราคาของแท็กเนี่ยหุ้นแท็กจะอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง แล้วการประเมินโดยการใช้สูตรของคุณเบนจามินเกรแฮมนั้น ได้ออกมาอยู่ที่ ห้า บาทนะครับ สี่สิบสอง สตางค์นะครับ ปรากฏว่าปรากฏว่านะครับ วันที่ วันที่เราประเมินไปนะครับ แล้วพอมาจนถึงวันที่ สอง พฤษภานะครับ หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยสองวันที่ผ่านมา ราคาขึ้นไปแตะที่ ห้าบาทห้าสิบ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเราอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ หลังจากที่เราประเมินไปแล้วเนี่ย นะครับ แล้วอ่ะมันขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็เอา ห้าจุดห้า นะครับ ลบด้วย สี่จุดเจ็ดสอง นะครับ หารด้วย สี่จุดเจ็ดสอง ผลปรากฏว่านะครับ จากวันที่เราวิเคราะห์ว่า สี่บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์เนี่ยต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ขึ้นมาถึง สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ขึ้นมา สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆใช้สูตรอย่างได้ผลเนี่ย เพื่อนๆสามารถได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจ นี่คือสูตรการประเมินมูลค่าหุ้นของคุณเบนจามินเกรแฮม ใช้ได้ผล แม้กระทั่งหุ้นที่เติบโตในระดับนะครับ กลางๆหรือทั่วๆไป เราสามารถหาหุ้นประเภทนี้ได้ในเซ็ตร้อยของเรานะครับ แล้วต่อมาก็คือหุ้นที่มีอัตราการเติบโตในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย ผมยกตัวอย่างใน episode ที่ สี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็คือหุ้นเชฟเป้ ในวันนั้นน่ะวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยเราวิเคราะห์เนี่ยราคาหุ้นตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบแปด บาทเห็นไหมครับเห็นเห็นไหมครับ แปดสิบแปด บาท นี่คือ หลังจากนั้นนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมาก เพราะอะไรครับ ในวันที่หุ้นเชฟเป้นะครับ วันที่ ขึ้นไปถึงราคาที่เราประเมินไว้นะครับ ด้วยสูตรนี้ก็คือราคาประเมินจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ปรากฏว่าวันที่ เก้าเนี่ยราคา แปดสิบแปด ขยับไปที่ เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เนี่ยขึ้นไปถึง สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ประกาศจ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ แทนที่ราคานะครับ จะเกิดผลกระทบนะครับ คือ dilution effect คือผลกระทบด้านการจ่ายปันผล จ่ายปันผลไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ราคาก็จะได้ลดลงไปประมาณนั้นนะครับ เขาจ่ายปันผล สองบาทสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น แทนที่จะลดนะครับวันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน กลับบวกขึ้นไปอีกนะครับ เปอร์เซ็นต์กว่าๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็ขึ้นไปแตะ เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน นี่คือผลลัพธ์ของการใช้สูตร นะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นที่ได้ผล ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับให้เพื่อนๆนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ดูที่งบการเงิน ตัวเดียวเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าหุ้นตัวไหนไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องงบการเงินแล้ว เพื่อนๆจะใช้สูตรการประเมินมูลค่าหุ้น นะครับ ชนิดที่ดีที่สุดของโลกก็จะไม่ได้ผลเลยนะครับ เรามาดูกันที่หุ้นที่ไม่ไม่เติบโตหรืออิ่มตัวแล้วนะครับ อย่างเช่นทิปเนี่ยเราดูงบการเงินของเขาสินะครับ อัตราส่วนหนี้สินรวมเนี่ยนะครับ น้อยกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเยอะเลยเห็นไหมครับ นี่คือ นี่คือเคล็ดลับเลยนะครับ ก็คืองบการเงินต้องดีคือมีหนี้สินน้อยนะครับ และนี่รายได้ก็อยู่ในระดับ สามพัน กว่าล้านถึง สี่พัน ล้านโดยประมาณนะครับกำไรต่อหุ้นก็ สามบาท สี่บาทนะแล้วก็จ่ายปันผลอยู่ในอัตราที่นะครับน่าพึงพอใจก็คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อในราคาที่สูงกว่า นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าเราซื้อได้ในราคา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาท ณ ตอนนี้ เราก็จะได้ปันผลอยู่ที่ประมาณนี้ แต่ตัวนี้จ่ายปันผลไปแล้วนะครับ ต้องไปรอลุ้นปีหน้านะครับ แต่ส่วนต่างราคานั้นเราไม่ได้สนใจนะครับ เราสนใจแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นที่เติบโตเต็มที่แล้ว มันก็เหมาะสำหรับ ถือลงทุนสำหรับพอร์ตหุ้นปันผลสำหรับคนที่เกษียณไปแล้วอายุ ห้าสิบหก อายุ หกสิบ ปีมีเงินก้อนเก็บเนี่ยอยากจะได้ เงินปันผลมาใช้จ่ายในชีวิตเพราะมีเงินเก็บเป็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านหรือ ห้า ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อหุ้นนะครับ โดยที่เราอาจจะซื้อหุ้นสัก ห้า ตัวเนี้ยรับปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเราก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันแล้วนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ อยู่ในวัยเกษียณนะครับ แล้วก็ถือปันผลกินปันผลอย่างเดียวเลย เพราะว่าอะไรอย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากกว่าเงินฝากธนาคารถึง สิบ เท่านะครับ สิบ เท่าเลยทีเดียว เราไปดูตัวที่สองนะครับ แท็ก เราดูซิว่างบการเงินของเขาเป็นยังไง หนี้สินน้อยไหมอ่าเห็นไหมครับ หนี้สินไม่ถึง สี่ร้อย ล้าน ส่วนผู้ถือหุ้น เจ็ดร้อย กว่าล้าน เห็นไหมครับ อันนี้ก็ส่องให้เพื่อนๆเห็นแล้วว่า อ๋อ งบการเงินโอเคเลย แล้วรายได้เป็นยังไงบ้าง รายได้รวม หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสามร้อย นิด หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพิ่มขึ้นไหม เพิ่มขึ้นนะครับ กำไรต่อหุ้นก็อยู่ประมาณ สามสิบ กว่าสตางค์อย่างนี้นะครับ แล้วเขาปันผลล่ะ ปันผลก็อยู่ที่ประมาณ อ่าอย่าง อย่างถ้า สาม ปีล่าสุดนี่ก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ถ้า ห้า ปีนี้ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับราคาที่เพื่อนๆซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อได้ราคา สี่ บาทกว่านะครับ เงินปันผลก็อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆซื้อได้ในราคา เจ็ด บาท แปด บาทเนี่ย ปันผลอยู่ที่ สาม บาท เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับ ถ้าซื้อ ด้วยการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยเพื่อนจะได้เปรียบ อย่าง ตอนที่ผมประเมินใน episode ที่ สี่สิบเอ็ด ราคาของหุ้นแท็กเนี่ยอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง ผมประเมินได้ว่ามันราคาที่แท้จริงอยู่ที่ ห้า บาทนะครับ สี่สิบ สตางค์โดยประมาณ แต่ปรากฏว่าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานี้ ราคาขึ้นไปแต่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะรู้แล้ว อ๋อ ราคาขึ้น ไปที่ประเมินไว้จริงๆด้วย เราก็จะมีส่วนต่างตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตัวสุดท้ายเลยเราดูซิว่าเชฟเป้เนี่ยเข้าเกณฑ์เงื่อนไขการลงทุนหรืองบการเงินแข็งแกร่งหรือไม่ นะครับหนี้สิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้น สามพันแปดร้อย ล้าน เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือหนี้น้อยนะครับ ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็รายได้เป็นยังไงบ้าง รายได้จาก สามพันสามร้อย เป็น สามพันเจ็ดร้อย เป็น สี่พันแปดร้อย ปีล่าสุด หกพัน กว่านะครับ อัตราการเติบโตไม่ต้องพูดถึงจาก หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อหุ้นเนี่ยเป็นกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สอง บาท เป็น สาม บาทกว่านะครับ หุ้นตัวนี้ราคาวันที่ประเมินอยู่ที่ แปดสิบแปด บาท ประเมินได้ว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นไปที่ เก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ปรากฏว่าหุ้นตัวนี้ก็ขึ้นไปที่ เก้า บาท เก้า ขึ้นไปที่ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ตามที่ประเมินไว้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับ อันนี้ก็คือนะครับมาเปิดเผยเคล็ดลับการจะใช้สูตรประเมินมูลค่าหุ้นที่แท้จริงอย่างได้ผล ก็คืองบการเงินจะต้องเข้าเกณฑ์นะครับ หุ้นที่เราจะลงทุนด้วยกลยุทธ์ไหนๆก็แล้วแต่นะครับ พูดง่ายๆก็คืองบงบการเงินต้องแข็งแกร่งนะครับ ถ้างบการเดินงานเงินไม่ดีนะครับ แย่นะครับ กลางไปหาแย่หรือ งบการเงินนะครับ มีแต่ผลขาดทุนไม่มีปันผลอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องใช้สูตรการประเมินมูลค่าหุ้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มันจะใช้ไม่ได้ผลนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆพิจารณา แล้วลองนำสูตรการประเมินมูลค่าหุ้นที่แท้จริงของคุณ เบนจามินเกรแฮมไปใช้อย่างได้ผลนะครับ สวัสดีครับ